โอ้ยเหลือแต่ต้นหว้านี่แหล้ว มันทนแล้ง อืม โงก ได้กินเห็ดระโงกกันบัดนี้แหล้วต้นยางนาเกิดแล้ว หวานบ้าน ต้นไม้ก็สิบ่รอดคือกันสวนนี้ อือ อันนี้ ต้นสักน้อย เหลือแต่ป่ากล้วยป่ากล้วยก็สิทนบ่ไหวแล้วร้อนแรง โอ้ ต้นไม้ต้นไหลทนบ่ไหวแล้ว ต้นบักม่วง อุ้ย ร้อนแรง อือ โอ้ แล้งตายเบิด
ปล่อยเอาไปหยังล่ะมันสุกอยู่เทิง
บรรยากาศรถอีแต๋น รถตุ๊กตุ๊กเอ้ยรถอีแต๋นรถอีแต๋น อือ รถคันนี้สามสิบปีแล้ว บรรยากาศสวนมันนี่ ทางเราแล่นใส่เกียร์ไว้ โอ้สยามคูโบต้าตัวนี้ ของแท้เลย สยามคูโบต้า คันเกียร์ตรงกลาง บรรยากาศบริเวณสวน โอ้ยพู้นน่ะแห้งแล้งอีหลีว่ะ บ่มีหยังเหลือเลย มันแห้งมันแล้ง อืม โอ้ย แห้งขาวเบิด ต้นลำไยสิได้กินหน่วยตัวนี้
ฮะ
ลำไยนี่
โอ้ยลำไยเหาะแต่อ่ะ หน่วยมันจับกินก็
เอาฮอร์โมนมาฉีดหลายๆเลยออกหน่วยดกเลยนี่
ฮะ
เอาฮอร์โมนมาฉีดลงหลายๆ
พี่พี่ก็เอานั่นแหละมาใส่มันจะค่อยออก
เอาฮอร์โมนเร่งดอกเลยใส่ปุ๋ยเร่งดอก ใส่ปุ๋ยสูตรคือทุเรียนไหม ศูนย์ศูนย์หกสิบ เดี๋ยวเคยใส่บ่สูตรเนี่ย ผมเบิ่งในคู่มือปลูกทุเรียนศูนย์ศูนย์หกสิบ <laughs> เต็มระบบเลย
ร้านเขามีอะไรที่ว่าปลูกหญ้าใหม่นี่ บ่มี ไอ้ว่าให้ฝนมา
โอ้ผลละรอฝนผลละค่อยปลูก
เห็นบ่ต้นกล้วยห่อก็จน
ลำไยสอง ต้นกล้วยขึ้นหน้า ขึ้นหน้าคู่จองไหม
เออ
มันลงเบิดเลย
กันนั่นแหละลูก
ไหนคือกันเลยเนี่ยมันลงเบิดเลย
มันแห้งโพด
ม่วง ไม่ห้องหยัง
มันเห็นเขามามันว่าแต่เขาสิมากวนแม่มัน มันว่าแต่เขาสิมา
อะ แหบเอามือซะเลย มือน้องสามีปลาไปโอ้ ปลามีหลายไหม แหลงซะบ่ เอาเป็ดกับห่านลงอาบน้ำมึง ห่อนปะนี่ ลงลงลงอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ ไปลงแล้วมันนะ อืม แรง มีแนวหลอดเลย อือลำไย จะได้กินลำไยแล้วมัน มันต้นยาสูบอุ้ยใครบ่เคยเห็นมึงก็ได้ ต้นยาสูบ อืม ต้นมันใหญ่เลย คุณนะ อู้สูงประมาณสามเมตร ออกดอกพร้อม เฮ้ยกินคือยาสูบบุหรี่ตัวละ กินคือบุหรี่นี่ อืมฉุนคือบุหรี่นี่
เหม็นน่ะเนาะยา
<laughs> กินคือบุหรี่นะ
ยา อันเด้มีไหน
นี่ กินคือกันเลย คือบุหรี่กล้องทิพย์นี่ อืมแม่นเลย
ยายเรามาจะใส่ เบียร์มัน
ต้นนี่หลายปีเติบอยู่เด้นี่ หลายปีเติบอยู่นี่ อืมกินคือยาสูบบุหรี่เลย โอ้แดดบ่ฮ้อนสิถ่ายดีๆ
เห็นบ่ต้นกล้วยหอม
โอ้ยกล้วยหอมบ่
กล้วยหอมเขียว
อืมต้นยาสูบ
ขนาดรดน้ำมันยังเหี่ยว
สิบ่รอดคือกันแหล้ว
ตายไป
โอ้ยต้นยาสูบมัน ดอกและเมล็ด เอาไปปลูกได้บ่เนาะ เฮ้ยเม็ดก็เป็นหยัง
ที่ใส่หอดรถเบิดที่มาเฮ็ด ที่คือรอฟังษา ตั้งแต่สมัยใดเหรอตัวว่า
บ่ต่ำกว่าสามสิบปี
เออรถแปลก
ยี่สิบไปยี่สิบปี
ๆมันยังใส่อยู่
ว่ามันยี่สิบไหม สามสิบเอ้าสามสิบ
อืม
โอ้ย
สมัยก่อน
เบิ่งงัว อีสานมันแห้งมันแล้ง บ่งัวบ่มีหญ้ากิน พู้นน่ะความแห้งแล้ง โอ้ย มันแห้งจนมันแล้งคักอีสานเอ้ย ต้นไม้ก็ตายเบิด เหลือแต่งัวอยู่ในคอกกับหญ้าเฟือง มีงัวอยู่ห้าตัวติ
ปล่อยลงคอกแคบๆ
โอ้ยงัวพันธุ์อิหยังเนี่ย
ฮะ
เขาเอิ้นงัวพันธุ์หยัง
พันบ้านเฮานั่นล่ะ พันพื้นบ้าน
งัวพันธุ์พื้นบ้าน
อืม
งัวพันธุ์พื้นเมือง
วัวพันธุ์พื้นบ้าน
โอ้ยนี่ตัวที่ห้า ไก่ก็บ่อึดไผสิต้มไก่ก็โอ้โห ต้มไก่อบไก่ มันตื่นคน มันเคยเป็น lumpy skin บ่
เป็น
คือทรงๆหลังมันสิตุ่มนะ
เป็นอยู่
มากับแมงวันเนาะ
มีสองตัวแล้วมันเป็น
แมงวันก็มาจากป่า สบายแต่งัวนี่แหล้ว หากินอย่างเดียว เดี๋ยวอย่าให้มีราคาเด้อ
ว่าสิขายลูกมันนั่น
ให้มีราคาเดี๋ยวต่อทุนแท้
ขายมันก็บ่มีราคา
กำลังรองบใหม่อยู่ งบรัฐบาล นโยบาย ให้เงินไปซื้องัวมาเลี้ยง
ขายอยู่ ก็กินดีของมันเลย
บ่กินจะได้หวาน
ไม่หวาน
หวานแซ่บ
อันนี้คันมากินน้ำมัน มันสิได้มาขุดฝุ่นทั้งฟังทั้งนั้น
วัวกินกากน้ำตาล มันก็แซ่บแหล้ว
แต่ว่าเอาห้ำมาใส่เดี๋ยวนี้กินคักขนาด
โอ้ รำของมักอยู่แล้ว
อืม
รำกับข้าวต้ม ข้าวสุกต้ม
กินเบิ่ง
เอ้ วัวตัวงามงาม แต่มันหั้นบ่ค่อยได้กินหญ้าเท่านั้นล่ะ
งามอยู่มันหากบ่ได้กินหญ้า
มันสีแดงนะ
อืม